แม่ครับ ถึงแม่จะบอกว่าแม่อยากอยู่คนเดียว ยังไงผมกับตองอ่ะก็ต้องมาเยี่ยมแม่ทุกเทศกาลอยู่แล้วครับ ผมว่าแม่ย้ายมาอยู่กับพวกเราดีกว่านะครับ ต่อไปเนี้ยผมกับตองจะดูแลแม่เอง
แม่คะ แม่ลองคิดดูสิคะ บ้านเราสองคนก็ห่างกันตั้งไกล แล้วลูกตองก็ยังต้องเข้าโรงเรียนอยู่ด้วยอะแล้วถ้าเกิดว่าตองต้องทิ้งลูกเพื่อมาเยี่ยมแม่ หรือว่าในวันหนึ่งเราไม่มีเวลามาเยี่ยมแม่ เราก็เป็นห่วงแม่กันอยู่ดีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าแม่เนี่ยมาอยู่กับเราเลย เราจะได้ดูแลแม่สะดวกมากขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็จะได้ดูแลหลานด้วย ไปรับไปส่งหลานได้ด้วย แล้วแม่มาอยู่กับเราแบบเนี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งแม่เป็นอะไรขึ้นมา เราจะได้ดูแลแม่ได้ทันด้วย
มันก็จริงนะลูก เพราะถ้าเกิดว่าแม่ไม่สบายขึ้นมาเนี่ย พวกแกจะได้ไม่ต้องลำบากขึ้นขึ้นลงลงมาดูแลแม่ไง พวกแกสองคนเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูจริงๆเลยนะลูก แม่สังเกตเห็นเพื่อนบ้านบางคนนะเขาไม่โชคดีเหมือนแม่เลยอะบางคนอะไม่เคยมาเยี่ยมแม่ด้วยซ้ำนะลูก การที่แม่มีลูกสะใภ้แบบตองเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะลูก เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปอยู่กับพวกแกเลยนะ
ดีเลยครับแม่ ตองเขาจัดห้องให้แม่ไว้นานแล้วนะครับ มันเป็นห้องที่กว้างมากเลยครับ อากาศถ่ายเทดี ตั้งแต่ที่ตองแต่งเข้ามาในบ้านเนี่ย ตองเขาก็คิดไว้แล้วครับว่าห้องนี้ต้องให้แม่อยู่เท่านั้น เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพครับ และที่นอนเนี่ยตองเขาก็สั่งซื้อแบบพิเศษเลยครับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ มันนุ่มสบายมากเลยครับ ถ้าแม่เห็นเนี่ยแม่ต้องชอบแน่ๆ
นี่น็อต แกว่าใครสูงอายุฮะ แหมกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว แต่มันก็ยังดูดีอยู่นะ
แน่นอนสิค่ะแม่ แม่เริ่มมีอายุแล้วตองก็อยากจะให้แม่ได้นอนสบายๆนะคะ
จริงๆ แล้วตั้งแต่พ่อแกเสียไปเนี่ย แม่ก็อยู่บ้านเราคนเดียวมาตลอดเลย ถามว่าเหงาไหม มันก็มีบ้างอะนะ แล้วตอนที่พวกแกสองคนแต่งงานกันน่ะ แม่ก็วางแผนไว้แล้วนะว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่นี่นะลูก แม่ก็เลยตัดสินใจซื้อหลังใหญ่ไปหน่อยอะแต่ไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ย้ายไปอยู่กับพวกแกแล้วกัน แม่เองน่ะยังแข็งแรงอยู่นะ ถึงแม้ว่างานหนักๆแม่จะทำไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเล็กๆน้อยๆงานบ้านงานเรือนอะไรแบบเนี้ย แม่ช่วยพวกแกได้สบายอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างนะตอง แม่ยังมีเงินบำนาญเดือนละ6,000นะลูกนะ เอาเป็นว่าแม่จะเก็บไว้กินขนมสัก1,000ละกัน ส่วน5,000อ่ะแม่จะให้พวกแกสองคน เอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าใช้จ่ายในบ้านนะลูกนะแม่ยกให้พวกแกสองคนเลย
แม่คะ ที่เราจะพาแม่ไปอยู่ด้วยเนี่ย เราไม่ได้ให้แม่มาช่วยออกค่าใช้จ่ายนะคะ เราให้แม่มาอยู่ด้วยเพราะเราจะดูแลแม่ค่ะแม่ แล้วเงินเนี้ยแม่ก็เก็บเอาไว้ใช้เถอะนะคะ แม่มีเงินเก็บไว้เนี่ยแม่จะได้อุ่นใจด้วย แต่ถ้าเกิดว่าแม่อยากจะช่วยจริง ๆ แม่ก็ไว้ซื้อขนมให้หลานแม่ก็แล้วกันค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยลูกตองก็ยังเด็กอยู่นะคะ ตองก็ไม่อยากให้ลูกกินขนมอะไรมากหรอก แม่ก็เอาแต่พอดีแล้วกันค่ะ
แล้วอย่างแม่ก็มีลูกชายคนเดียว สุดท้ายแล้วเงินแม่น่ะ มันก็ต้องเป็นเงินพวกแกอยู่ดี แล้วอย่างน่ะแม่แก่ขนาดนี้แล้วตอง แม่ไม่มีภาระอะไรต้องจ่ายหรอกลูก ขอแค่กินขนมเดือนละสักพันก็พอ แล้วถ้าเกิดว่าแม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอ่ะแม่จะบอกพวกแกอีกทีนึงละกัน เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราไปเก็บของกันเลยไหม
ไปค่ะ งั้นไปเก็บของกันนะคะ
ได้หรอก
แม่คะ แม่ก็อยู่กับพวกเรามาครึ่งปีแล้วแม่เป็นยังไงบ้างคะ แล้วกับเพื่อนบ้านแม่โอเคไหมคะหรือว่ามีอะไรที่ยังไม่ชินหรือเปล่า
โอ้ยตองมันดีมากเลยนะลูกพวกแกสองคนเนี่ยดูแลแม่ดีมากส่วนหลานอ่ะก็เป็นเด็กดี แม่ไม่คิดเลยนะว่าบั้นปลายชีวิตแม่น่ะแม่จะมีความสุขขนาดนี้
ค่ะแม่สบายดีก็ดีแล้วล่ะค่ะตองเห็นแม่มีความสุขตองก็ดีใจ แม่คะพอดีว่าตองกับพี่น็อตเราปรึกษากันว่าเราอยากจะย้ายไปอยู่บ้านที่มันใหญ่กว่านี้ค่ะ
เอ้า ทำไมอะลูกบ้านนี้ไม่ดีเหรอ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะคะแม่ พอดีว่าตอนนี้เราก็ plan ว่าจะมีลูกคนที่สองกันอยู่แล้วแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็เล็กไปด้วยอะค่ะแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลานแม่กำลังจะเข้าชั้นประถมอยู่แล้ว จริงๆเราสองคนแอบไปดูบ้านไปแล้วนะคะแม่ บ้านหลังนั้นเนี่ยก็ทำเลดีมากเลยนะคะแล้วก็พื้นที่กว้างขวางอยู่ใกล้โรงเรียนด้วย เออแม่คะแล้วบ้านหลังเก่าแม่เนี่ยตอนนี้ก็ว่างอยู่ใช่ไหมคะ ปล่อยเช่าก็ไม่ได้เพราะว่าราคาเช่าก็น่าจะต่ำเกินไปจริงๆตองกับพี่น็อตก็คิดกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าแม่ขายบ้านหลังเก่าของแม่แล้วก็รวมกับบ้านหลังนี้ที่เราอยู่เนี่ยรวมๆแล้วก็น่าจะซื้อบ้านหลังใหม่ได้อยู่นะคะ
อยู่ดีๆพวกแกสองคนมาพูดแบบเนี้ย แม่ก็ พูดไม่ถูกเหมือนกันลูก เอาจริงๆแล้วแม่ก็เคยได้ยินเขาพูดนะลูกนะ ว่าบ้านเนี่ยเปรียบเสมือนที่พึ่งที่สุดท้าย ถ้าเกิดว่าอนาคตมีปัญหาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนกัน แต่แม่ไม่ได้หมายความว่าพวกแกสองคนจะทิ้งแม่นะ แม่แค่พูดเผื่อไว้เฉยๆอะ
แม่ครับผมเป็นลูกของแม่นะครับผมจะไม่ดูแลแม่ได้ยังไงแม่ลองคิดดูดีๆสิครับว่าที่ผ่านมาตองเขาดูแลแม่ดีแค่ไหนงานบ้านทุกอย่างแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยตองเขาเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด ผมว่าบ้านเก่าของแม่ถ้าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆอ่ะมันน่าเสียดายนะครับ ผมว่าแม่ช่วยพวกเราเถอะนะครับ
น็อต เอาแบบนี้ได้ไหมลูกเอาจริงๆเลยนะ แม่ไม่อยากขายบ้านเลยอะ แต่ว่าแม่น่ะพอจะมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะลูกซึ่งแม่ไม่เคยบอกพวกแกเลย แต่ในเมื่อพวกแกอยากจะซื้อบ้านอ่ะเดี๋ยวแม่จะเอาเงินเก็บส่วนนั้นอ่ะมาช่วยพวกแกเอง
แล้ว แม่มีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่อะครับ มันจะพอไหมครับเพราะบ้านที่เราดูไว้เนี่ยมันใกล้กับโรงเรียนมากเลยราคามันก็ค่อนข้างแพงทีเดียว
จริงๆแล้วแม่ก็มีอยู่800,000นะลูกแล้วถ้าเกิดว่าขายบ้านหลังนี้รวมๆกันแล้วน่ะมันก็น่าจะพอนะหนู แต่ถ้าเกิดไม่พอพวกแกสองคนก็ไปกู้ธนาคารสิลูกเดี๋ยวแม่จะเอาเงินบำนาญของแม่น่ะมาช่วยผ่อนให้
800,000เลยเหรอครับ ถ้ารวมกับการขายบ้านหลังนี้ก็น่าจะโอเคครับอาจจะติดค่าตกแต่งบ้านนิดหน่อยก็แค่นั้นเองครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ พวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของตกแต่งบ้านก็ค่อยซื้อเข้าบ้านทีหลังก็ได้ค่ะ
ได้จ้ะลูกถ้างั้นพรุ่งนี้แม่ไปเบิกให้นะ
ครับแม่ นี่มันก็สายแล้วนะทำไมแม่ยังไม่ลงมาอีก
ก็ใช่อ่ะสิ แม่ แม่คะ แม่ตื่นหรือยังอะคะ วันนี้แม่ต้องเอาเงินมาให้ตองกับพี่น็อตไปซื้อบ้านนะคะแม่ แม่คะ พี่น็อตทำไมแม่พี่เขาเงียบไปเลยเขายังไม่ตื่นเหรอ
แล้วพี่จะไปรู้ไหมล่ะ เฮ้ย หรือว่าแม่จะเป็นอะไรไปทำไงดีอะแม่ยังไม่ให้เงินเราเลยนะ
ถ้างั้นเรารีบขึ้นไปดูแม่กันก่อนดีกว่า
แม่ครับ แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
แม่คะ แม่คะ